อ๋อครับพี่น้องครับไส้เดียวครับ ถือคักถือแน่แต่ว่ามันหนักไส้หนึ่งครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องไปนะครับทุกคู่ทุกคน มื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับไปใส่กุ้งนะครับผม นี่ตุ้มกุ้งของเฮานะครับ แล้วก็ เหยื่อนะครับเหยื่อเป็นใส่เป็น มัดเป็นตุ่มจั่งซี้นะครับ เป็นอาหารปลาดุกเม็ดใหญ่นะครับผม สิใส่ไปนะครับมื้อนี้เฮาสิใส่สี่หลังเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับว่าเฮาสิใส่จั่งใดเนาะพี่น้องครับผม ไปครับพี่น้อง มื้อนี้ สี่อันของเฮา มาค่ำจักหน่อยครับ แต่ว่าใส่กุ้งก็ใส่ยามนี้แหละพี่น้องครับ เขาเจ้าก็ใส่กันยามนี้แหละครับ ค่ำค่ำจักหน่อย นี่ วางลงไปให้มันถูกหม้องถูกบ่อน ตุ้มนี่ต้องใส่หม้องที่มัน เขาเอิ้นว่าหม้องที่มันเป็นพื้นเรียบนะครับเนาะ คันใส่พื้นบ่เรียบมันสิปักบ่อยู่ อืมขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อถ่ายมือเดียวนะครับ เอา ซักไม้ลงไปครับ ซักไม้ลงไป แล้วก็ปักลงไปนะครับพี่น้อง โอเค หาหินหาหยังเต็งไว้จักหน่อยครับพี่น้องบ่ให้มัน ลอยนะครับผมเทื่อยามกลางคืนลมพัดมามันจั่งสิบ่กระเพื่อมของเรานะครับผม ครับผมอันต่อมาครับพี่น้อง นี่ อยู่พอดีเลย กุ้งส่วนมากมันสิอยู่หม้องเป็นแปลน ที่มีหญ้าแกมนำจักหน่อยนะครับผมบ่แม่นรกคักเดะพี่น้อง คันรกคักสกปรกคักแบบมีเศษขยะมันก็บ่อยู่นะครับ นี่ประมาณนี้ บ่ต้องใส่ลึกคันใส่ลึกนี่คือ กุ้งมันบ่มีอากาศหายใจนะครับ เพราะว่าส่วนมากกุ้งมันสิอยู่ฝั่งนะครับผม ตามตามประสบการณ์ที่เคยใส่มานะครับคันใส่จมนี่ก็คือ ส่วนมากกุ้งสิตายนะครับพี่น้อง ปักไม้ปักแน่นแน่นเด้อครับให้มันอยู่คันปักบ่อยู่นี่ก็คือ โอ้ยไซมันสิพาไม้หนีนะครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวไปเบิ่งอันต่อไปครับ มาพี่น้องมา หาหม้องใส่ ดีดีจักหน่อย นะครับผม มื้อนี้มาผู้เดียวนะครับ มาผู้เดียวตลอดล่ะครับ นี่ครับผม ตุ้มเราซื้อมาในราคาอุ๊ยอุ๊ย ค้อนซ้อข้อยเสียพี่น้อง ตุ้มซื้อมาในราคาตุ้มละ ยี่สิบห้าบาทนะครับ ผมไปซื้อหม้องร้านส่งมันหม้องเขาเจ้าเฮ็ดส่ง ก็เลยได้ถูก ปกติหั้นขายปลีก ก็สิประมาณห้าสิบหกสิบบาท นะครับ ใช้มาโดนแล้วเดะพี่น้องประมาณสี่ห้าปีแล้วนะครับ ขาดแต่เชือกมัดปากแต่ว่าผ้าแยงบ่ทันได้ขาดอยู่ถือว่าทนนะครับพี่น้อง พอซื้อของเพิ่นอยู่ นี่หาหินหาหยังเต็งไว้นะครับพี่น้องเขาใส่สี่อันครับมื้อนี้บ่ใส่หลายนะครับ แต่มื้ออื่นเช้าก็สิมาลุ้นนำกันนะครับว่าสิได้หลายบ่ นะครับสิพอได้ก้อยบ่นะครับพี่น้องครับ โอเคครับผมเดี๋ยวติดตามมื้ออื่นเช้าเด้อครับเด้อ มาครับพี่น้องครับ ยามเช้าครับตีห้าแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวพามายามกุ้งครับผม เอ้ยมืดมืดจังเลยเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้เสียขาด โอ้ จังไปเบิ่งเฮียนเฮา เพราะว่ามันมืดอยู่ นี่ครับ ใช่ล่ะ นี่ครับผม โอ้ ลมลมบ่ค่อยมีครับมื้อนี้ เมื่อคืน เอาเด้อแตกสวดเลยเด้อ อ้าวแตกสวดครับพี่น้อง แตกสวดตัว มามาเบิ่งอันนี้ สองอันนี้ครับพี่น้องครับ เออเออ ปึ๊บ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  นั่นไงแตกสวดครับพี่น้อง โอเคเมียเบิ่งเฮียนเฮาเดี๋ยวเฮาได้มาแล้วพี่น้องป๊าด สีใส่นะครับมีตาแบบเดียวกันเลยเดี๋ยวสิเทออกมาให้เบิ่งครับไปเทเลยแม่เทเลย นี่แม่นเบิดครับ ป๊าดครับพี่น้องครับไส้เดียวครับ ถือคักถือแน่แต่ว่ามันหนักไส้หนึ่งครับหนักไส้หนึ่งแล้วก็ มีอีกไส้หนึ่งที่บ่ถือกเลยก็คือแบบมันลอยนะครับมันลอยใส่บ่ดีปานใด ป๊าดนี่ครับพี่น้องไส้เดียวครับ เหยื่อก็เหยื่อตัวเดียวครับ นี่ครับป๊าด อันอ้าปากมันออกแน่นเออ
ไส้หักเบิด
นี่ล่ะอันนี้มัน มันลอย
บ่แม่น เพราะว่า มันบ่มีขี้ดินแหม
แม่น ป๊าดครับพี่น้องกุ้งมีแต่ตัวงามๆครับ
เราก็เลยยุ่ง
พี่ อือหือ ป๊าดพี่น้อง
ไส้บ่มีเลยก็บ่มีดอก
เอออันมันบ่ถือกก็คือบ่ถือกเลยเดะครับ อันไหนมันบ่ถือกมันก็บ่เข้าเลย
เป็นบางอัน อันนี้ใส่แม่นดีดีกันบ่ถูก
โอ้มีบักหอยคันแหน่อยู่ตัวนี้ หอยน้อยบ่แม่นหอยคันดอก นี่สี่อันสุดท้ายครับพี่น้องป๊าดสี่อันก็ได้พอได้ป่นอยู่พี่น้องครับ อืม
เห็นบ่อันนี้ ก็มีพอได้เคาะ
นี่บ่เข้าแม่นบ่บ่เข้าปานใดแต่ว่า
ถูกหลังเดียว
เหยื่อหอมละหายเออถูกหลังเดียว
สองหลังสามหลัง
ถูกหลังอั่นหลังมุม
พอได้เคาะ
ส่วนมากกุ้งมันสิอยู่หม้องเริ่มๆนะครับป๊าด โอ้ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง
คือดีคือดี
อืมถือว่าโอเคอยู่ครับนี่ไคแหน่อยู่ ไปไปเรียกกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องผลลัพธ์ของเฮานะครับผม สี่หลังนะครับยามตะดึกก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะพี่น้อง มันมีหลังหนึ่งที่ถืกคักแล้วก็อีกอีกอีกสองหลังที่มันบ่ค่อยถืกปานใดนะครับผม โอ้พอดีครับพี่น้อง พอดีเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วครับนี่ เอาสำหรับพี่น้องก็เอาไว้เพียงเท่านี้แหละครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ